ครับน้องๆของพี่โอเควันนี้พี่จะมาสอนวิธีการซ่อมอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ในการฟาร์มนะเช่นพวกเบ็ดตกปลาและอื่นๆนะเบ็ดตกปลาแล้วก็เออเลื่อยตัดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยไอ้เลื่อยตัดเหล็กเฉยทุยเลื่อยตัดไม้อะไรเงี้ยที่งัดซากรถเอออะไรประมาณเนี้ยไอ้พวกอุปกรณ์การฟาร์มแล้วก็อาวุธของเรานะ แล้วก็ทับ จี พี เอส เพื่อไปเลยนะน้องๆไปซื้อกล่องซ่อมนะที่ร้านสะดวกซื้อเออร้านขายอุปกรณ์อะ ตามพี่ไปเลย เฮ้ยข่วยแค่นี้ก็ต้องให้กูสอน เฮ้ย ไปครับน้องๆ ตาม จี พี เอส ไปเลยนะร้านขายอุปกรณ์อ่ะเออที่เรามานี่เพราะว่าเราต้องไปซื้อเอ่อกล่องอะนะกล่องซ่อม กล่องซ่อมรถนั่นแหละกล่องซ่อมกล่องเดียวแม่งซ่อมได้ทุกอย่างเข้าใจปะ ซ่อมได้แบบสากกระเบือยันเรือรบอ่ะเข้าใจปะ อ่า เข้าไปซื้อเลย แต่อาวุธพี่เออมันยังมันยังไม่ต้องซ่อมนะมันต้องความทนทานเหลือเจ็ดสิบนะมันถึงจะซ่อมได้นะ นี่นะกล่องซ่อมพันห้านะซื้อไปอันเดียวนะ เพื่อจะไปทำเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูนะ กล่องนี้กล่องเดียวสามารถซ่อมได้แบบสากกระเบือยันเรือรบเลยนะ ง่ายสุดละอ่ะรถกูไปไหนวะ อ้าวรถหาย เออสงสัยรถโดนรีปะ ทับเก็บรถดิรถหายไปไหนวะ รถโดนรีนะเดี๋ยวพี่วิ่งไปเบิกรถก่อน ที่เอ่อหน้าบ้านโอดินนะข้างหน้านั่นแหละไอ้คาสิโนอ่ะ แล้วเราก็จะไปที่เลเบลกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิกรถก่อน ไปซ่อมที่เลเบลนะ ง่ายๆเลยนะมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะง่ายๆคือกล่องซ่อมอันเดียวสามารถซ่อมได้ทุกอย่างนั่นแหละ โอเค ทับ จี พี เอส ไปเลยนะที่คราฟอาวุธอะเลเบลนั่นแหละ โอเคเราก็จะไปกันเลย
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา มึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหา และเงินกูมีเป็นปึกมึงใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและพวกกูเกิดอยู่ที่เดียวถ้ามึงเข้าใจก็ต่อให้มึงจะร้อยจากข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวังจะเทียบกูได้ถ้าตัวมึงเป็นแค่วันนบีโซน้ำเงินขึ้นกลางอลามแล้วเหงาสีครามขึ้นกลางเดี๋ยวแสงขยายยงชุนไปทั่วทวีปไปชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่เขาบอกว่ากูมันเนวได้แต่กูจะตายก็ฟรีฟรีทีมและเข็มขัดแชมป์มันอยู่ที่เอวก็เพราะพวกกูคือวีเดเฟลเหี้ย
When the first พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะพวกพวกที่กระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอกพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
<laughs>
When the first thing for the พวกกู got my hat อ่ะ I don't wanna say พวกที่คนใจแคบอ่ะพวกพวกที่กระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัดไล
เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับน้องๆ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซ่อมที่ตู้แดงเลยนะ
กู like that
ง่ายๆ
ทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็ชอบพวกมึงมันมาไม่
นี่นะ เราก็จะซ่อมที่ตู้แดงตรงนี้นะ เราก็เลือกอุปกรณ์ที่เราจะซ่อมนะ เออพี่จะซ่อมปากฉลามสมมุตินะ เราก็เลือกกล่องซ่อมนะ ฝั่งซ้าย อ่า มันก็จะกดคราฟนะ มันก็จะเสียเงินหมื่นห้าในการซ่อมนะ อ่า แต่ของพี่ยังซ่อมไม่ได้นะ มันต้องความทนทานน้อยกว่าเจ็ดสิบขึ้นไปนะ ถึงจะซ่อมได้นะ อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะไอ้พวกเบ็ดพวกอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องซ่อมนะ ไปซื้อใหม่ดีกว่านะ ถ้าซ่อมมันแพงนะไอ้พวกเนี้ย พี่แนะนำให้ไปซื้อใหม่นะไอ้พวกอุปกรณ์ในการฟาร์มไอ้พวกเบ็ดพวกอะไรพวกเนี้ยไปซื้อใหม่ดีกว่าแค่สองพันห้าเอง ถ้าน้องๆจะซ่อมมันก็จะแพงนะ ซ่อมพี่แนะนำให้ซ่อมแค่อาวุธก็พอนะครับไอ้พวกเด็กเหี้ย